นี้ท่านก็เป็นรองผู้บังคับการกรมทหารราบที่เจ็ดนะคะท่านพันเอกสมนึกทุกเพียรค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะ นำท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ
ท่านก็มาด้วยในวันนี้ก็จะพูดคุยกันทักทายกันนะคะเพราะว่า
ในการจัดวาน ทำบุญวันสถาปนาหน่วย กองพันทหารราบที่ห้ากรมทหารราบที่เจ็ดครับ
ท่านเป็นอดีตนักฟุตบอลไม่ใช่เป็นอดีตค่ะ เป็นนักฟุตบอลด้วย
วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้มาปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็เล่นบอลด้วยนะคะตอนนี้ก็จะ พูดถึงเรื่องความหลังว่าปกติท่านก็ทำประตูอยู่แล้วนะคะ
ในพิธีทำบุญ กองพันทหารราบที่ห้า
ยิงประตูอยู่แล้วค่ะ
กรมทหารราบที่เจ็ดอยู่อำเภอ
ตอนนี้นะคะก็ขอเชิญบันทึก
ปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
ษาหัวหน้าคณะในจ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ภายในเต็นท์
ังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะก็ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดีค่ะ
ปรำพิธีสถานที่ จัดพิธีทำบุญเนื่องในวันสถาปนาหน่วยเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือบริเวณด้านหน้า กองบังคับกองพันทหารราบที่ห้า กรมทหารราบที่เจ็ดอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับสถานที่จัดพิธีทำบุญวันสถาปนาในวันนี้ ผมจะนำท่านผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศ
ค่ะสำหรับพื้นที่ของกองพันทหารราบที่ห้ากรมทหารราบที่เจ็ดนะคะ
ในการจัดสถานที่พิธีทำบุญนะครับว่า
พี่น้องประชาชนที่อยู่ในอำเภอปายก็คงจะคุ้นเคยเพราะว่า
มีหลักและวิธีการจัดอย่างไรเพื่อเป็นการแชร์ประสบการณ์และก็นำตัวอย่างในการจัด
ลูกหลานนะคะที่ เรียนนักศึกษาวิชาทหาร
สถานที่ทำบุญนั้นมาให้ท่านผู้ชมได้ชมร่วมกันนะครับ
ก็จะมาฝึกที่นี่หรือแม้กระทั่งนะคะวันสำคัญที่ผ่านมาเมื่อวันที่
เราจะมาดูกันที่
สิบแปดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โต๊ะหมู่บูชาก่อนนะครับท่านผู้ชม โต๊ะหมู่บูชา
ค่ะก็ดิฉันก็ได้มีโอกาสมาร่วมในวัน
เป็นโต๊ะหมู่บูชาติดทองร่องชาหมู่เจ็ด
กองทัพไทยนะคะ ซึ่งก็จะมีการสวนสนามด้วยนะคะของ
นี่ครับคือหลักและวิธีการจัด ท่านผู้ชมสังเกตเห็น
น้องๆทหารค่ะผ่าน
ไหมครับว่า
หน้าธงชัยเฉลิมพลนะคะ
บริเวณโต๊ะหมู่บูชานั้นมีองค์ประกอบ
ซึ่งถือว่าเป็นทหารเต็มตัวนะคะสำหรับทหาร
ที่สำคัญนอกจากเครื่องบูชามีพระพุทธรูปพระพุทธสิงห์ชัยมงคล
หารที่เข้ามารับใช้ชาติค่ะ และแขกผู้มีเกียรติอีกหลายท่านนะคะหัวหน้าส่วนราชการ
พระประจำหน่วยทหารแล้วมีสิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ชมจะเห็นกันครับก็คือวางเทียบไว้เรียบร้อยแล้ว
ที่เข้ามาร่วมในงาน วันกองทัพไทยวันนั้นค่ะ
นี่ครับ
ก็ยังนำมาซึ่งภาพ
เป็นวัฒนธรรมของล้านนา
ความประทับใจค่ะ
เรียกว่ากันพระพุทธนะครับหรือว่า
นอกจากนั้นนะคะ กองพันทหารราบที่ห้ากรมทหารราบที่เจ็ดก็ได้ทำโครงการทหารพันดีนะคะ
เครื่องไทยธรรมบูชาพระพุทธในพิธีทำบุญของพี่น้องล้านนาทุกอย่างครับท่านผู้ชม
ซึ่งมีพื้นที่กว่าหกสิบไร่นะคะ
นอกจากจะมีภัตตาหารถวายเป็นพุทธบูชาแล้ว
สำหรับการ
หลักนิยมหนึ่งที่พี่น้องล้านนา
ทำตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งเป็นโครงการค่ะของ
มักจะจัดไว้เสมอก็คือการบูชาพระพุทธหรือว่าไทยธรรมบูชาพระพุทธ
รัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่ง
ซึ่งจะเทียบไว้บริเวณด้านข้างโต๊ะหมู่บูชาอย่างท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับนี่ครับ
หลายๆท่านนะคะก็ได้ยึดถือและปฏิบัติมาค่ะ และในห่วงวันที่สองพฤษภาคม
และหลักการจัด
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ต้องเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ก็จะได้มีโอกาสนะคะเข้ารับเสด็จค่ะพระสมเด็จพระกนิษฐา
และอีก อันหนึ่งที่อยากจะชี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นก็คือว่า เวลาเราไปร่วมงานนะ
พระกนิษฐาธิราชเจ้าค่ะที่จะเสด็จมาที่
บริเวณโต๊ะหมู่บูชานะ ท่านผู้ชมสังเกตได้นะครับว่าแต่ละตำแหน่งนั้น
กองพันทหารราบที่ห้ากรมทหารราบที่เจ็ดนะคะสำหรับเยี่ยมชมโครงการทหารพันดีค่ะ
วางเครื่องบูชาอะไรบ้าง ถ้าเป็นแจกันก็จะอยู่ด้านบนถ้าเป็นพุ่มดอกไม้ก็จะอยู่ด้านบน
ซึ่ง จะมี ที่กองพันที่แห่งนี้นะคะและอีกที่หนึ่งก็คือโรงเรียนปายวิทยาคารนั่นเองค่ะ
ตำแหน่งเดียวกันกับแจกันนะครับ พุ่มทองพุ่มเงินก็จะอยู่ด้านหน้า และอีกอันหนึ่งผมคิดว่าท่านผู้ชมคงจะเห็นความแตกต่างกันก็คือ การปักธูป
ค่ะและดิฉันเชื่อว่า พวกเราทุกคนนะคะในฐานะที่เป็น
ซึ่งครูบาอาจารย์หลายท่านก็บอกว่าธูปเนี่ย
คนไทยด้วยนะคะแล้วก็
จะปักรวมกันทั้งสามเล่มเลยนะครับแต่ว่าหลักนิยมของข้าราชการทหารนะครับท่านผู้ชมเวลาปักธูปเนี่ย
บางท่านนะคะที่เป็น ในส่วนของ ราชการนะคะก็ได้มีโอกาสรับใช้ค่ะ
จะปักแยกกันเป็นสามเล่มหนึ่งสองสามแบบนี้นะครับนี่คือการจัดโต๊ะหมู่บูชา
ภายใต้นะคะการทำงานค่ะของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบด้วยนะคะและดิฉันเชื่อว่าทุกท่านมีความภาคภูมิใจค่ะที่ได้
และนี่ครับ เทียนชนวนที่ดี ต้องใหญ่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทำงานค่ะและก็รับใช้นะคะภายใต้เบื้องพระยุคลบาทของท่านด้วยค่ะ
อ่านี่เห็นไหมครับตัวเทียนชนวน อ่า อันนี้เรามาดูบริเวณที่อาสน์มีอะไรบ้าง
และในวันนี้นะคะซึ่งเป็นวันสำคัญของหน่วยตรงกับวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ท่านผู้ชมคงจำกันได้นะครับว่า ที่ผมบอกว่า
และปีนี้นะคะ
two in one ในหนึ่งพิธีจะมีสองพิธีซ้อนกัน
ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่สี่สิบเอ็ด สำหรับวันสถาปนาหน่วย
มีหน่วยงานราชการทหาร
ของกองพันทหารราบที่ห้ากรมทหารราบที่เจ็ดค่ะ
เท่านั้นที่เห็นปฏิบัตินะครับแต่หน่วยงานอื่นนี้กระผมไม่ทราบ
ในขณะเดียวกันนะคะที่เราร่วมพูดคุยและ
นั่นก็หมายความว่าในพิธีทำบุญวันสถาปนาหน่วยเนี่ย
บันทึกภาพนะคะก็จะได้เก็บความประทับใจไว้ด้วยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะก็หลายๆท่านค่ะก็
มีวัฒนธรรมประเพณีที่ปฏิบัติร่วมกัน และก็ ได้ปฏิบัติกันทุกหน่วยทั้งกองทัพบกไว้ก็คือว่าในพิธีทำบุญประจำปีนะครับท่านผู้ชม
ยิ้มแย้มค่ะเพราะถือว่า เราได้มีการ พูดคุยกันและรำลึกความหลังด้วยนะคะว่าหรืออาจจะสอบถามนะคะ
จะมีการทำบุญ อุทิศหาอดีตกำลังพลของหน่วยที่ถึงแก่กรรม
บุคคลที่เคยร่วมเดินทางนะคะ
ด้วย ในกรณีวันนี้นำให้ท่านผู้ชมได้ชมเป็นตัวอย่างในการวางนะครับ
ระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรเป็นอย่างไร
พานตัวบนเนี่ยก็จะวางบัญชีรายชื่อกำลังพลที่ถึงแก่กรรม
ที่แน่ๆดิฉันเชื่อว่ามีหนึ่งท่านที่ดิฉันได้รู้จักนั่นก็คือท่านร้อยเอกฉลองเอมสุวรรณนะคะซึ่ง
ด้านหน้าก็จะเป็นเครื่องทองน้อย อ่า ข้อ ควรระวังก็คือระหว่าง
ป๋านะคะป๋าหลองขออนุญาตเรียกป๋าแล้วกันค่ะก็ได้มีโอกาสร่วมเดินทาง
ธูปกับเทียนเนี่ย ระวังจะสลับตำแหน่งนะครับ
มาด้วยนะคะว่าระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรเป็นอย่างไรนะคะ
เพราะว่าตำแหน่งธูปเวลาเราหันหน้าเข้าเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเราเทียนจะอยู่ขวามือเรา
ซึ่ง ก็เคยได้มีโอกาสพูดคุยถามว่าเหนื่อยไหมเชื่อว่าระยะทางค่ะก็จะมี
และหลักในการจุด เครื่องบูชาชนิดนี้ จะจุดธูปก่อนจุดเทียนนะครับท่านผู้ชม
เขาใช่ไหมคะ
เขาลงห้วยครับ
ท่านผู้
ใช่
เพราะตรงนี้ก็
ชมหลายท่านก็จะเเราติดในเรื่อง
ในกองทัพที่ชุดที่เดินมานะครับ
ค่ะมีใครบ้างคะ
ของการจุดธูปเทียนบูชาพระใช่ไหมครับ
ผมบอกไว้วันนี้เหลือ อาหลองอยู่ท่านเดียว
เวลาจุดธูปเทียนบูชาพระเรา
คนอื่นนี่ไปหมดเรียบร้อย
ไม่ใช่หมายถึงเกษียณอายุราชการค่ะ
จะจุดเทียนก่อนธูป แต่ว่าเครื่องบูชาชนิดนี้ที่เรียกว่าเครื่องทองน้อยเนี่ย
ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าอย่างอื่นนะคะ
เวลาจุดจะจุดธูปก่อนนะครับ
ค่ะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะเพราะว่าป่าหลองเนี่ยก็
ซึ่งลำดับขั้นตอนของพิธี
จะเป็นที่รักของน้องๆนะคะรวมถึงค่ะ
ที่สองก็คือพิธีเจริญพระพุทธมนต์
ก็เป็นที่รักและเป็นที่รู้จักของเอ่ออำเภอปายด้วยเพราะว่าท่านเป็นเขยเขยปายใช่ไหมคะตอนนี้
เห็นไหมครับท่านผู้ชม พิธีเจริญพระพุทธมนต์ดังนั้น ในพิธี
ไปครับ
ใช่ค่ะ
ทำบุญ
ประเทศ
ค่ะใช่
วันสถาปนาหน่วยจึงมีการตั้งบาตรน้ำมนต์เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับความ
ก็ก็ยังมีครับป่าอื่นก็ที่มาร่วมงานนะครับที่ทำงานอยู่ก็มี
ค่ะ
แตกต่าง
ป่าหลงท่านเดียวนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นพิธีทำบุญห้าสิบวันร้อยวัน
แล้วเดี๋ยวทราบว่าวันนี้ก็มีท่านผู้บังคับกองพัน
หรือครบรอบ วันถึงแก่กรรมของผู้ตายเนี่ย
อดีตผู้บังคับกองพัน
โดยมากท่านผู้ชมครับไม่นิยมตั้งบาตรน้ำมนต์
ของ ของ รอเจ็ดพันห้านะคะมาร่ ร่วมด้วย
ยกเว้น ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ วัฒนธรรมของหน่วยทหารนั้นจะมี
ใช่ค่ะ
สองพิธีในหนึ่งพิธี
วันนี้ถือว่าอากาศ
ก็คือทำบุญหาคนตายด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์
สบายๆนะคะไม่ร้อนเท่าไหร่แล้วก็ อากาศก็กำลังดีค่ะถือว่าคาบเรียนก็
เพื่อความเป็นสิริมงคล ให้กับคนอยู่ด้วยนะครับดังนั้นการ
ยังอยู่ใน สามารถที่จะรับได้อยู่ค่ะใช่
จัดพิธีลักษณะนี้จึงต้องมีการตั้งบาตรน้ำมนต์ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือหลักและวิธีการจัด สำหรับ โต๊ะวางชื่อกำลังพล
ในช่วงเช้าไม่ทราบว่ามีพิธีบวงสรวงด้วยใช่ไหมคะ
และเครื่องทองน้อยนั้นวันนี้ผมดัดแปลงแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ใช้วิธีนี้ครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่า
ค่ะ
เนื่องจากว่า เอาออกเลยครับ เนื่องจากว่าโต๊ะหมู่สี่ที่จะมาตั้งเนี่ย ติดภารกิจสำหรับให้กับผู้บังคับบัญชาผู้ใหญ่ที่จะมาถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้านหน้านะครับ ผมก็ใช้วิธีดัดแปลงเอาอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะครับเป็นกรณีศึกษาครับ นั่งอาสน์ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ตั้งอาสน์นี่ครับท่านผู้ชม พิธีทำบุญ วันสถาปนาปีที่สี่สิบเอ็ด กองพันทหารราบที่ห้ากรมทหารราบที่เจ็ด วันสถาปนาก็คือ วันก่อตั้งหน่วยครับท่านผู้ชมครับนี่บรรยากาศภายในเต็นท์ปรำพิธี ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นกรณีศึกษา ลำดับขั้นตอนของพิธี ในพิธีทำบุญในวันนี้ก็จะเริ่มด้วยเรียนเชิญประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดเครื่องทองน้อย บอกเล่าอดีตกำลังพลที่ถึงแก่กรรม
ค่ะดิฉันขออนุญาต
หลังจากนั้นก็จะ
เกี่ยวกับเรื่องของเกียรติประวัติของหน่วย
ไหว้พระอาราธนาศีลสมาทานศีลตามลำดับครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ถึงยี่สิบเก้าเมษายนพุทธศักราช
และหลังจากสมาทานศีลแล้วจะเป็นพิธีทำบุญ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
หาอดีตกำลังพลผู้ถึงแก่กรรมเรียกว่าพิธีทำบุญทักษิณานุปทาน
หน่วยได้เคลื่อนย้ายกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ด้วยการเดินเท้าจากที่ตั้งชั่วคราว
ก็คือการทอดผ้าบังสุกุลครับ
ค่ายกวีระอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่ง
เข้าที่ตั้งปกติถาวร
ผ้าบังสุกุลเนี่ย
อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ก่อนจะทอดเจ้าหน้าที่ก็จะคลี่ภูสายโยงซึ่งอยู่เทียบไว้ด้านหน้าอาสน์แล้วนะครับท่านผู้ชมครับและก็
ระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตร นายศูนย์ทหารราบได้ประกาศเกียรติคุณ
จะผูกด้ายสายสิญจน์
พร้อมทั้งมอบเครื่องหมายฐานราบ
ไปที่
ทำด้วยโลหะสีทองขนาดใหญ่ภายใต้สมัญญานาม
จะผูกด้ายสายสิญจน์ไปที่พาน
รอเจ็ดพันห้า
รายชื่อกำลังพลและก็มาเชื่อมไว้ที่
ราชินีแห่งการรบ เพื่อปิดประตูค่ายเมื่อวันที่
ภูสายโยง เจ้าหน้าที่ก็จะล่าภูสายโยงไปตามลำดับนะครับตามนี้ครับท่านผู้ชมครับตามอาสน์
ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อย เก้า
หลังจากนั้นก็จะเรียนเชิญผู้บังคับบัญชาอดีตผู้บังคับบัญชาทอดผ้าบังสุกุล
หรือเราจะสามารถนะคะเห็นรูปของ
พระสงฆ์ชักบังสุกุล
เครื่องหมายฐานราบทำด้วยโลหะสีทองขนาดใหญ่นะคะ
จบแล้วพระสงฆ์จะอนุโมทนาครั้งที่หนึ่ง นะครับ
จะอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของกองบังคับการกองพันทหารราบที่ห้า
หลังจากอนุโมทนาแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะเก็บภูสายโยง และจะเริ่มเข้าสู่พิธีที่สองก็คือพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่กำลังพลผู้ร่วมพิธีนะครับ
กรมทหารราบที่เจ็ดค่ะ ซึ่งก็มาติดไว้นะคะ สามารถที่จะบันทึกภาพได้เลยค่ะ
นี่คือลำดับขั้นตอนของพิธีทำบุญวันสถาปนาหน่วยและพิธีทำบุญอุทิศหากำลังพลผู้ถึงแก่กรรม ครับ นี่ก็คือลำดับพิธีของการทำบุญ เนื่องในวันสถาปนาหน่วยนะครับท่านผู้ชมเขาก็จะมีลำดับขั้นตอนของพิธีอย่างนี้ หลังจากพระสงฆ์อนุโมทนาครั้งที่หนึ่งแล้วต่อไปก็จะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ก็คืออนุศาสนาจารย์ก็คือกระผมนี่แหละก็จะอาราธนาพระปริตรนะครับ หรืออาราธนาพระปริตรหลังจากนั้นพระสงฆ์ก็จะเจริญพระพุทธมนต์ไปตามลำดับ จบแล้วเจ้าที่ก็จะเทียบภัตตาหาร กล่าวคำถวายภัตตาหารจตุปัจจัยไทยธรรม ประเคนพระสงฆ์ก็อนุโมทนาเป็นอันเสร็จพิธีนี่คือลำดับขั้นตอนของพิธีทำบุญวันสถาปนาหน่วยถือได้ว่าเป็นสากลทุกหน่วยก็จะปฏิบัติตามนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่นำมาเป็นกรณีตัวอย่างวันนี้ก็คือวิธีการจัดสถานที่ทำบุญเนื่องในวันสถาปนาหน่วยของข้าราชการทหารนำมาฝากกับท่านผู้ชมครับเพื่อที่จะเป็นการแชร์ประสบการณ์ร่วมกันครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมเสร็จจากพิธีแล้วในช่วงบ่ายๆก็จะกลับเชียงใหม่โชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับสวัสดีครับ